สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เจนมารีวิวของร้านของพี่เจนเลยนะคะ นี่ค่ะ มีน้ำเฉิบ
น้ำเฉิบ <laughs> น้ำเฉิบพอดีฟันหล่อไปหนึ่งซี่นะคะ มีกาน้ำ
มี
ยกขึ้นมาทีละอย่างแล้ววางไว้ที่เดิมค่ะ
กาน้ำ
ต้องชูให้เพื่อนๆดู มีกาน้ำค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไร
มีไมโครเวฟ
ไมโครเวฟคุณแม่ต้องแปลตามไปด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวเพื่อนๆจะฟังพี่เจนไม่ถนัด คุณแม่เป็นลูกค้านะคะตอนนี้
หม้อ
แนะนำร้านอยู่ค่ะ
มีแก๊ส
โอเคค่ะ เตาแก๊ส
มีหม้อ
มีหม้ออีกชุด แล้วก็มีเตาแก๊สใช่ไหม
มีแก๊ส
อันนั้นเขาเรียกถังแก๊สค่ะ ที่เป็นอันกลมๆน่ะ
ถังแก๊ส
ถังแก๊ส เตาแก๊ส
เตาแก๊สเครื่องปั่น ตู้เย็น
ตู้เย็นหันข้างหน้าตู้เย็นมาให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ
แล้วงั้นของไม่กินหล่น ของหล่น ขอลงกับเพื่อนๆ
ตู้เย็นเล็กเกินไปเนาะ หันมาให้เพื่อนๆดูซิมันปิดตู้ไม่ได้อะ
ขอลงไหมค่ะ
ของหล่นหมดเลย เอาวางไว้ค่ะ ไม่งั้นเวลาวางลงมันก็จะหล่นอีกค่ะ เอามีอะไรอีกคะ
จะว่างั้น
วันนี้เราได้ของเล่นมาใหม่นะคะ ของเล่นมาใหม่ วันนี้คุณแม่ไปบิ๊กซีมานะคะ
เจียวแต่เอาของเล่นมาแจกของพี่เจ
ใช่ เราเลยได้ของเล่นมาอีกชุดหนึ่ง เป็นรางวัลของคนเก่งเมื่อวันที่ 16 มอบความโชคดีให้กับคุณแม่นิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็เลยมีของตอบแทนให้พี่เจนเล็กๆน้อยๆค่ะ
นี่ค่ะ มีแก้สองอัน มี สีดำ สีเขียวสีชมพู ให้จอนจ้อม มีจ้อมอันนี้จอน มีถ้วย
คุณแม่ว่าเรามีลูกค้าอยู่ตรงนี้หนึ่งคนนะคะ เขารอตั้งนานแล้ว เอากับข้าวมาเสิร์ฟเขาก่อนดีไหม
อย่าพวงดียังจะเราจะไม่เจ็ด
เดี๋ยวเขาก็จะโวยวายนะ หิวแล้ว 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 นี่ไงเขาจะบอกหิวแล้วเธอ
อย่าเพิ่งที่
ตอนนี้ฉันหิวแล้ว
จะยังทำให้อยู่เนี่ย
เร็วๆหน่อยนะฉันต้องไปเลี้ยงลูก
ค่ะ
ลูกของฉันยังเป็นเด็กเล็กอยู่เลยเร็วๆนะ
ค่ะเราเป็นเรื่องค่ะ ตึ๊บ ของ
แล้วทำไมต้องมานั่งอยู่ข้างหลังเตาแก๊สเขาไม่ร้อนเหรอคะเนี่ยลูกค้าน่ะโอ้ ลูกค้าหน้าทิ่ม
ทีมเลย
เพราะว่ามันหน้าทิ่มแบบนี้เลยค่ะก็เลยต้องหาที่พิงไว้นะคะเอามาพิงข้างหลังเตาข้างหลังเครื่องน้ำปั่นดีกว่าเนาะเชิญคุณลูกค้าย้ายโต๊ะนิดนึงค่ะโต๊ะอย่าไปทับลูกค้าสิลูกเดี๋ยวขาหัก เอามาไว้ข้างหลังเครื่องทำน้ำปั่นดีกว่าเนาะเอาไว้ข้างหลังเตาแก๊สเดี๋ยวผมไหม้หมดเนี่ย อ๋อวันนี้พี่เจนมีถ่านแล้ว ใช่ไหมลูกวันนี้พี่เจนมีถ่านแล้วต้องใส่แน่นๆมันจะได้ไม่หลุด ใส่แน่นๆก่อนค่ะใส่ให้ลงล็อกก่อน
อย่าเพิ่งใจนะ
นี่ ใส่ให้ลงล็อกมันถึงจะกดแล้วไม่เสียงดังลองกดดูสิเสียงก็จะเบาลงนะ
ไม่อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวคุณแม่จะ
เอาอะไรดีคะ
ต๊อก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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราชื่อแม่น้องเจนนะ แม่น้องเจนคนสวย
นี่
เดี๋ยวแม่น้องเจนเนี่ย จะไปซื้อของที่ร้านของพี่เจนนะคะ พี่เจนไม่ใช่ลูกของแม่พี่เจนนะคะแต่ว่าพี่เจนเนี่ยเป็นคนขายค่ะ ต๊อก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 สวัสดีค่ะพี่เจน
พี่เจอยู่ฝั่งนี้
อ๋อพี่เจนอยู่ฝั่งนี้
สวัสดีค่ะอะไรดีคะ
อยากกินช้อนแกง มีไหมคะ
เอาอันนี้เหรอคะ
ขอสั่ง ผัดกะเพรา
ไม่
ไก่ไข่ดาว
หมดเดียวค่ะ
ต้มยำกุ้ง
ไม่มีขาย
แล้วก็เอากาแฟมาก่อนก็แล้วกันนะคะตอนนี้หิวมากเลยค่ะ
เอาปั่นไหมคะ
กาแฟเย็น
เอาปะ
ปั่นด้วยนะคะกาแฟเย็นปั่นด้วยแล้วก็ขอเป็นแก้วสีชมพูนะคะ
โอเคค่ะเราไป
เพราะว่าเราชอบสีชมพูค่ะ Pink Lady ค่ะเดี๋ยวฉันจะนั่งรอยืนรอเธอหุ่นด้วยหุ่นสวยๆแบบนี้รออยู่ที่หน้าร้านตรงนี้นะ
โอเคนั่งรอได้นะ
นั่งไม่ได้ฉันงอขาไม่ได้เนี่ยหลังฉันก็งอไม่ได้ด้วย
โอเคเยี่ยม
ขอฉันยืนรอแบบหุ่นเซ็กซี่เซ็กซี่อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ
โอเค อุ้ยของฝาหลุด
เอ๊ะพี่เจนคะ
ฮะ
ไอ้ควายน้อยสองตัวที่นอนหงายท้องอยู่ตรงนั้นคือใครคะ เนี่ยค่ะ
เป็นลูกของพี่เจนี่ค่ะ
เนี่ยค่ะ เอาลูกพี่เจนเป็นควายเหรอคะ
ไม่อันนี้เป็นกวางนี่เป็นน้อง
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นจะตุ๊กแกมอันนี้ของน้อง
เลี้ยงคนเป็นควายเหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่ควายอะค่ะอันนี้คือ ควายอันนี้คือน้องอันนี้ควายของน้อง
ควายของน้องพูดชัดๆลูก
ควายของน้อง
โอเคค่ะ
อันนี้ควายของน้องนะคะ
อ๋อเป็นของเล่นของน้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ นี่ตาตุ๊กตาของน้องน้องนั่ง ดูก็หอบิ๊กจีอยู่นะคะ
ค่ะพี่เจนได้หรือยังคะขอกาแฟก่อนนะคะ
ได้
กาแฟเย็นๆค่ะ
โอ้ย ขอมอหล่น มีของอยู่ในนี้
ขยับมาใกล้ๆอีกก็ได้ค่ะนั่งไกลเกินไปเดี๋ยวปวดหลังนะคะ
ชิชิชิ เอาของหล่น รอให้เย็นๆหน่อยก่อนนะคะ คนก่อน
ได้หรือยังคะหิวน้ำมากเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
ป้อนหน่อยได้ไหมคะมือก็ไม่ว่างค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะเฮ้ยเธอลืม
อะไร
อะไรหรือเปล่า
ลืมอะไรอ่ะโอ้ฉันนึกไม่ออกเลยฉันลืมลืมลืม
อะไร
ลืมกับข้าวไง
เอ้ยจริงด้วยแต่เราไม่ออกนะเนี่ยแต่ตัวเล็กอยู่นะเนี่ย
ขอกับข้าวหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
เร็วๆค่ะฉันต้องไปหาลูกนะคะลูกฉันก็หิวข้าวค่ะ
ปี๊บปี๊บโอเคที่ค่ะกินขนมหวานไปก่อนนะคะแจนลืมค่ะ
เสิร์ฟไว้ที่โต๊ะเลยค่ะ แขนก็ไม่ยาวนะคะเนี่ย นั่งก็ไม่ได้ค่ะต้องยืนอย่างเดียว เมื่อไหร่จะ
ยืน
มีคนป้อนไหมนะ
อ๋อจานป้าก็ได้ค่ะ อย่าเพิ่ง
โอ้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  ควายชน ควายชนหลัง ป้อนฉันหน่อยนะเธอ
โอเคเราไปหันหน้ามาหาจานดีเจ็บจะทำป้อนเลยเธอปัดคือนะ ระวัง ระวังนะ
บริการดีดี สั่งแล้วซื้อแล้วป้อนอีกด้วยอ่ะ บริการดีมากเลยค่ะชอบร้านนี้
ร้านอื่นป้อนไหมคะ
ร้านอื่นก็ไม่ป้อนเลยค่ะ
เดี๋ยวร้านนี้
ชอบร้านนี้ค่ะไม่ต้องทำอะไรเลยสั่งแล้วก็ป้อนอีกด้วย
เอาเพราะว่าจานน่าจะล้างไปจานน่ะมีของอะไรมาให้เธอด้วยนะนี่ไง นี่ไงเธอ เดี๋ยวให้เด็กก่อนโอเค กดติดตามพี่เจกดตาเด่งพี่เจกด การใครพี่เจนช่องยูทูบ
ไปสิ
บ๊ายบายจุ๊บ สวัสดีค่ะ